สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ทอตะวันฟาร์มครับ กับรายการเกษตร Organic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับ มีกิจกรรมเล็กๆนะครับ ของฟาร์มเรานะครับ คือกิจกรรมสูบ ปลาครับ นะครับ เป็นบ่อ บ่อธรรมชาติครับ บ่อนี้จะอยู่ ที่ กระท่อมปลายนาครับ อ่า ของ ฟาร์มที่ปลูกปอเทืองครับ ของนาที่ปลูกปอเทือง นะครับ วันนี้ก็มา สูบปลาครับ เอาไป กินเอาไป ให้ญาติญาติกินนะครับ หมายนี้ครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศครับเป็นยังไงครับ ลมลื่นครับ ลมลื่นมากครับ ไม้ป่าไม้ผลครับ มีมะม่วงนะครับ คาดว่า หมายนี้ครับสระนี้ก็ น่าจะมี ปลาอยู่เยอะพอสมควรครับ โดยเฉพาะปลาช่อนนะครับ นี่เพิ่งตั้งเครื่องนะครับ ตอนนี้น้ำมันลดลง มาเองครับ ก็จะเป็นประจำ ทุกปีครับที่จะ สูบเพื่อสระปลาหาปลา นะครับ แบบนี้อยู่เป็นประจำ นะครับ ในหน้าแล้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับ สำหรับสระนี้ครับก็เป็นปลาธรรมชาติครับ ไม่ได้ปล่อยเลยนะครับ เขาก็จะมาของเขาเองครับ ตาม ฤดูฝนครับบืนมากับน้ำนะครับว่ายมาทวนน้ำมานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการลง เอาปลานะครับ ไปดูครับ ว่าใครจะเป็นคนลงไปครับ เราจะพาไปดูหน้าตาของดาราประจำวันนี้ครับ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับ เคยเห็นหน้าค่าตากัน ใน อี พี ก่อนๆ อ้าว ดาราเราลงไปแล้วครับ ตอนนี้ ซุปเปอร์สตาร์ ได้สะพายเป้ครับ เป็น และเขาก็คือ พี่ฟุกครับโอ้โห มาพร้อมกับ เครื่องช็อตปลาครับนี่ ตอนนี้ก็ ดูตามขอบฝั่งก่อนนะครับ เราไม่ได้ปล่อยปลานะครับแล้วก็ ใครมาใส่เอาก็ได้ครับไม่ได้ว่ากันนะครับ นั่นครับเจอแล้วโอ้โหตัวใหญ่มากครับโอ้โห โดดหนึ่งสองสามสี่แล้วโดดโอ้โหไปทางนู้น นี่แหละครับตัวที่จะ ต้มวันนี้ครับได้ต้มแน่นอน น่าจะประมาณ หกเจ็ดขีดได้เลยครับตัวเมื่อกี้ เอาอีกตัวหนึ่งโดดออกมาแล้วครับ ตัวใหญ่จะอยู่ในตมครับเก่งมากครับซ่อนตัวพลางตัวนะครับเราก็ต้อง จี้ให้เขาออกมาก่อนนะครับ หาตามริมขอบฝั่งก่อนนะครับตอนนี้พี่ฟุกก็ค่อยๆจิ้มไปครับ มาครับ มาเบิ้งฝั่งนี้กันบ้างครับมาดูฝั่งนี้กันบ้าง นะครับตอนนี้น้ำลดแล้วครับจะลงจับแล้วครับ พี่ฟุกจะลงไป เอาหวิงตักครับจับมือเปล่าแล้ว มาแล้วครับ เมื่อกี้เห็นมาบริเวณนี้ครับ ไปเบิ้งครับไปดู
เอ๊ะตรงไหน
นั่นแหละนั่นแหละ ไม่มันบืนออกมาแล้วเจ๊
อาจารย์เรียนครับ เรียนน้ำ
เห็นปะเห็นปะ โอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับซิ่งครับสายซิ่งครับอือ เอ้ไปแล้วหนึ่งตัว
ไปกับว่า ใช่ ว่า โอ้ที่ว่ามัน
เออ ไปไล่ทั้งหุ่นมาปะไปไล่มันขึ้นโคก
กูดับ
ไปไปผิดทางเขาผิดทางแล้วเขาต้องไปไล่ทั้งหุ่นออกมา
เมียนเมียนเมียน
เปลี่ยนทางใหม่ครับ ไอ้บิ๊กช่อนเมื่อกี้ครับไปแล้วครับเราจะไปไล่จากทางหุ่นขึ้นมาครับ เปลี่ยนทิศทางการไล่ของมันก่อนครับ ให้มันขึ้นมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวพี่ฟุกกำลังเดินไปนะครับ
โอ้
ยังไงก็ต้องไม่เสร็จเราครับเฮ้ยมันต้องเสร็จเราครับวันนี้ไม่รอดแน่นอนนะครับ อยู่ในหม้อแน่ๆครับลงหม้อ ไปแล้วครับ เย่มันเข่า ผักบุ้งเนอะ โอ้โหต้มเยอะมากครับ ดูครับลีลาการ หาปลา โอ้บ่ได้เด้อยางแบบนี้ นี่เขาง้อยก่อนพอพอขึ้นก่อนขึ้นก่อน เออ ช็อตเอาเลยมานี่ช็อตเอาเลย เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ช่อนตัวนี้ครับ เบิ่งครับบืนบืนกันตัวครับ ได้แล้วมั้งหัน ฮะ นี่อยู่รอเนี่ย อีหลี
มานี่
เดินย่างเข้าไปเนี่ย
ดินดิ
เนี่ยมันอยู่ใต้นั่นแหละ
โอ้ยโอเคโอเค
โอ้โหนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
จอดเพิ่มมาก็ได้
โคตรไง
ตัวนี้เป็นตัวรอง
เอารับไปเลยเดี๋ยวมึงยางออกเดี๋ยว
เออย่างอ้อมไปทางนู้นน่ะ ไปแล้วครับ เอ้ย
ยังมีอีกตัวนึง
โอ้โหสี่คูณร้อยครับ เสร็จแล้วครับ อือหือแก่แด่เลยครับ แก่แด่เลย อันนี้พี่ฟุกช็อตแรงไปหน่อยครับ โอ้โห น่าสงสารครับ
เนี่ยตัวนี้ตัวยังไงเนาะ
อืม
น้ำนี่ตัว
ยูหัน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 
มันจะรู้ที่เราไปทางไหนแล้วก็ตกนั่ง
เอาละยังไปข้างในอีกหน่อยนึง นั่นแม่นั่นแม่ ใส่มือใส่มือ นั่นละ นั่นละเฮ้ย ก็มีหมอยจอยจัด
ระวัง สูงแง่ดิ
มันก็ไต่ขึ้นมาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ย แง่ดิ นี่เดี๋ยวมันไปเรื่อย
อย่าว่า อย่าว่าเป็นคนละตัว
คนละตูนะ มึงไปไว้ตัวนั้น
เอาครับตอนนี้ดูครับจับปลาช่อนครับ โอ้โห ส่วนหนึ่งเราก็ได้แล้วครับอ๋อตัวนั้นแม่ตัวนั้นแม่เลียนเลียนเลียน เฮ้ยทันวะทันวะ เฮ้ย อึ๊บ โอ้โห ดูครับไหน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 ตัวใหญ่วะ โอ้โหช่อนครับ โชว์โชว์จับมือเดียวดู ปลาตัวนี้แล้วครับที่เราเห็นกันนะครับโดดหนึ่งสองสามสี่จังหวะครับ เสร็จเราแน่นอนครับต้มตัวนี้ครับ ไปดูครับสรุปแล้วเราได้เยอะไหมครับ โอ้ ออด หลายโลอยู่ครับ อือหือตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ เมนูเย็นนี้กันครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ <laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ทอตะวันฟาร์มขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ